ลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ใช้งานพอเช้ากลับมาก็มาเปิดเครื่องทัชไม่ได้เลยนะครับตัวนี้ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างปองร้านMister Serviceกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะให้ลูกค้ามาดู iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะครับ นี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ โมเดล A สองสองสองแปด นะครับ อาการก็คือทัชสกรีนไม่ได้นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าไม่ได้ใช้งานพอเช้ากลับมาก็มาเปิดเครื่องทัชไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะลองทัชให้ดูนะนะครับ สัมผัสอะไรไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เบื้องต้นผมเช็คละ ตัวนี้เป็นที่ตัวเมมบอร์ดนะครับ ไม่ได้เป็นที่จอ เบื้องต้นเราลองเปลี่ยนจอกันละ ก็ยังไม่หายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าผมจะใช้วิธีการเช็คแบบไหนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวงจรนะครับ ในรุ่นของ iPad Pro นะครับ สิบเอ็ด นิ้ว ในวงจรตรงนี้ครับ จะไม่ตรงรุ่นนะครับ พอดีว่า iPad Pro สองพันยี่สิบ นะครับ ทางโปรแกรมตัวนี้เขายังไม่ได้ออกลายวงจรรุ่นนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบกับในรุ่น iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ ในส่วนของ ไอ ซี Touch Screen เนี่ยวงจรตรงนี้เขาจะทำงานคล้ายๆกันนะครับ วงจรจะคล้ายกัน ถ้าที่ผมเช็คนะครับ เบื้องต้นนะ ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี Touch Screen นะครับ ทั้งสองตัว ตอนนี้ก็คือผมใช้เครื่องสแกนอินฟราเรดสแกนความร้อนนะครับ ก็คือทำให้ ไอ ซี สองตัวนี้ครับ เกิดความร้อนนะครับ แสดงว่ามีอุปกรณ์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ที่เกิดการช็อตอยู่นะครับหรือเกิดความเสียหายอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการซ่อมเลยนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการซ่อมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เราลองมา test กันดูครับ อ่ะ ก็ทัชได้ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่รหัสเข้าไปนะครับ โอเค ก็สามารถเข้าใช้งานเครื่องได้แล้วนะครับ ทัชสกรีนได้ปกติหมดแล้วนะครับ มาลองโน้ตกันครับ สกรีนได้หมดไหม โอเคครับ ก็สามารถทัชสกรีนได้ทุกจุดแล้วนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่อยากจะส่งมาซ่อมกับเรานะครับ อยู่ต่างจังหวัดอยากจะส่งมาซ่อมก็สามารถส่งมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์ไทย เคอรี่ แฟลชเอ็กเพรส เจ แอนด์ ที นะครับ หรือลูกค้าอยากจะ walk in มาหน้าร้าน อยากจะมาคุยกับช่างด้วยตัวเองนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้นสามนะครับ เปิดเวลา สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะครับ ก็สำหรับวิดีโอในวันนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับ และมาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอาการอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ของเราไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารหรืออาการใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ